AX20 และ AX83 แตกต่างกันยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ทั้ง 2 รุ่นนะคะเป็น AX Series ค่ะ ที่แตกต่างกันเลยนะคะ 1 ค่ะ เป็นเรื่องของการดีไซน์ออกแบบค่ะสำหรับ AX20 นะคะ บริเวณด้านหน้าเนี่ยเขาดีไซน์เป็นตะแกรงที่มีแบบแนวเอียงค่ะทำให้ดูเท่แล้วก็ทันสมัยนะคะ แต่ยังเน้นในเรื่องของการระบายอากาศอยู่ค่ะ และสำหรับ AX83 นะคะ บริเวณด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ 3 มิติค่ะ เน้นการระบายอากาศที่ดียิ่งขึ้นนะคะทำให้ดูสวยงามแล้วก็ทันสมัยค่ะ 2 นะคะ เป็นเรื่องของขนาดความใหญ่ของตัวเคสค่ะ AX83 นะคะ จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าค่ะทำให้แตกต่างกันในเรื่องของข้อ 3 นะคะ ก็คือการรองรับชุดน้ำค่ะ AX20 นะคะ จะยังไม่สามารถติดตั้งชุดน้ำได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็น AX83 นะคะ รองรับการติดตั้งชุดน้ำค่ะ ทางด้านบนแล้วก็ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านบนนะคะได้สูงถึง 240มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะได้สูงถึง 360มิลลิเมตรค่ะ และข้อ 4 นะคะ นั่นก็คือพัดลมที่มีมาให้ค่ะ AX20 นะคะ ติดตั้งพัดลมมาให้ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันค่ะ บริเวณด้านหน้า 3 ตัวค่ะ ด้านหลัง 1 ตัวค่ะ แต่รุ่นนี้นะคะ AX83 ติดมาให้ทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันค่ะ บอกเลยว่าเยอะมากๆนะคะ ก็บริเวณด้านหน้า 3 ตัว ด้านบน 2 ตัว แล้วก็ด้านหลังอีก 1 ตัวค่ะสำหรับราคาน้องเขานะคะที่แตกต่างกันด้วยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ antec AX20 นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นของ antec เลยค่ะ ก็เหมาะสำหรับใครนะคะที่ต้องการเคสตัวเริ่มต้นและไม่ต้องการติดตั้งชุดน้ำนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,190 บาทค่ะ ขยับมาหน่อยนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ antec AX83 นะคะ เพื่อนๆที่ต้องการเคสสำหรับการติดตั้งชุดน้ำแถมกับพัดลมมาให้อีก 6 ตัวด้วยกันนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,590 บาทค่ะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ เพื่อนๆที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าจะซื้อรุ่นไหนดี ลองดูคลิปนี้ก่อนค่ะ และอย่าลืมนะคะ ซื้อสินค้าไอทีเนี่ยต้องสังเกตสติกเกอร์ Ascenti ด้วยนะ จะได้อุ่นใจตลอดการใช้งานค่ะ เจอกับฟ้าใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย